อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาหาลิมิตโดยดูแบบต่างๆ ทั้งดูเลขยกกำลังแล้วก็ดูเลขฐานเนาะ จะได้มีหลายๆวิธีดู การหาลิมิตโดยดูเลขยกกำลังก็คือ อย่างเช่นเป็นฟังก์ชันพหุนาม ฟังก์ชันพหุนามคืออะไร อย่างเช่น เป็นเลขยกกำลังแบบนี้ค่ะ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวก แปด ประมาณนี้ ก็คือมีเลขชี้กำลังแบบนี้เป็นตัวแปรเนาะ เขาเรียกว่าพหุนาม ทีนี้ถ้าเป็นของเรื่องลิมิต เราจะเป็นยกกำลัง n เนาะ เป็นเลขของอย่างเช่น สาม เอ็น ยกกำลังสองบวก แปด เอ็น ลบ ห้า อย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าฟังก์ชันพหุนาม อ่ะ มาดูแบบแรกนะคะ ก็คือกำลังสูงสุดเท่ากันให้ตอบเลขหน้ากำลังสูงสุดเลย อย่างเช่น อันแรกนะคะ สาม เอ็น ยกกำลังสองบวก สี่ เอ็น ลบ หนึ่ง ส่วนด้วย สี่ เอ็น ยกกำลังสองลบ ห้า n ยกกำลังสองเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบให้เราตอบเลขหน้าชี้กำลังสูงสุด เลขชี้กำลังสูงสุดก็คือ n ยกกำลังสองใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ตอบเลยว่า n เท่ากับ สามส่วนสี่ได้เลย โอเคไหมคะ เลขชี้กำลังสูงสุดของใน เอ เอ็น นั้น ของในลำดับนั้น เนาะ อันแบบที่สองนะคะ ก็คือกำลังบนเนี่ยน้อยกว่ากำลังล่างให้ตอบศูนย์เลยนะคะ อย่างเช่นกำลังบน กำลังเลขบนก็คือเลขอะไรคะ กำลังสองใช่ไหมคะ กำลังล่างคือกำลังสาม เพราะฉะนั้นกำลังกำลังบนเนี่ยน้อยกว่ากำลังล่าง เพราะฉะนั้นให้ตอบลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ วิธีจำก็คือ อย่างเช่นเลขน้อยๆส่วนเลขมากๆนะคะ จะเข้าใกล้ศูนย์ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ อย่างเช่น สามส่วนห้าเนี่ย จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก เห็นไหม มันเป็นศูนย์แล้ว สองส่วนห้านะคะ ข้างบนเนี่ยน้อยกว่าข้างล่างใช่ไหมคะ ข้างบนน้อยข้างล่างมากใช่ไหมคะ เห็นไหม มันจะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เนี่ย ยิ่ง เป็นยังไงคะ ยิ่งเข้าใกล้ศูนย์เรื่อยๆ วิธีจำเลย โอเคไหม หนึ่งส่วนสอง อย่างเช่น อ่ะ สมมติครูให้เป็น หนึ่งส่วนสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า เห็นไหม มันก็ยังเป็นศูนย์จุด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเข้าใกล้ศูนย์ โอเคเนาะ อ่ะ มาดูแบบที่สามนะคะ บนมากกว่าล่างนะคะ ตอบหาค่าไม่ได้หรือไม่มีลิมิต หรือลิมิตเป็น infinity นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเข้าใกล้ Infinity นะคะ ก็คือเหมือนเลขมากๆส่วนเลขน้อยๆค่ะ อย่างเช่น สามส่วนสองเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า พอไปเพิ่มขึ้นไปอีก ข้างบนบวกหนึ่ง สี่ส่วนสองก็มีค่าเท่ากับสอง มันก็มากเรื่อยๆ ห้าส่วนสองนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สองจุดห้า ใช่ไหมคะ มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุดยิ่งมากขึ้นมากขึ้นก็เข้าใกล้ infinity หรือเขาเรียกว่าไม่มีลิมิต อ่ะ ดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ เลขชี้กำลัง ข้างบนคือ สอง ข้างล่างคืออะไรคะ n เดียวก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้างบนมากกว่าข้างล่างก็เลย ลิมิตก็เลยเข้าใกล้ infinity หรือหาค่าไม่ได้นะคะ หรือไม่มีลิมิต หรือเข้าใกล้ infinity นั่นเอง โอเคเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไป ลำดับหรือ เอ เอ็น อยู่ในรูปฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน exponential คืออะไร ฟังก์ชัน exponential ก็คือเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรค่ะ อย่างเช่น สอง ยกกำลัง n เก้า ยกกำลัง n แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องลิมิตก็จะเป็นอย่างเช่น สอง ยกกำลัง x เก้า ยกกำลัง y ประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่าฟังก์ชัน exponential คือเลขชี้กำลังเป็นตัวแปร โอเคเนาะ ดังนั้น อ่ะ ถ้าเป็นฟังก์ชัน exponential เราจะดูที่ฐานสูงสุดของเลขยกกำลังนะคะ ดูที่ฐานสูงสุดของเลขยกกำลังนั่นเอง จะดูคล้ายๆกับฟังก์ชันพหุนามค่ะ แต่ฟังก์ชันพหุนามเขาจะดูที่เลขชี้กำลังนะคะ ส่วนฟังก์ชัน expo จะดูที่ฐานนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ฐานบนเนี่ยเท่ากับฐานล่าง ฐานบนเท่ากับฐานล่างให้ตอบเลขหน้าฐานเลยค่ะ อย่างเช่น ฐานบน expo คือ สอง ยกกำลัง n เนาะ เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้ตอบเลยค่ะ ก็คือตอบ หกส่วนสี่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ลิมิตของ เอ เอ็น ก็ตอบ หกส่วนสี่ ซึ่งสามารถตัดทอนกันได้ ใช้แม่สองเนาะ สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก เพราะฉะนั้นตอบเศษสามส่วนสอง เสร็จแล้ว โอเค เนี่ย พหุนามดูเลขชี้กำลัง expo ดูที่ฐาน เนาะ อ่ะ ต่อไปแบบต่อไปค่ะ แบบบนน้อยกว่าล่าง ฐานบนน้อยกว่าล่าง อ่ะ ดูที่ฐาน อันไหนยกกำลัง n นี่เนาะ ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นให้ดูที่ฐาน ฐานบนน้อยกว่าฐานล่างให้ตอบ ศูนย์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ลิมิตของ เอ เอ็น นะคะ ก็ตอบ ศูนย์ โอเคไหม สอง ยกกำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วยสามยกกำลัง n ดูเลขชี้กำลัง ไม่ใช่เลขชี้กำลังดิ ดูตรงยกกำลัง มันคือยกกำลัง n เนาะ expo ให้ดูที่ฐานค่ะ บนน้อยกว่าล่างก็ตอบ ศูนย์ อ่ะแบบที่สามนะคะ บนมากกว่าล่างให้ตอบหาค่าไม่ได้หรือเข้าสู่ infinity คล้ายๆกับฟังก์ชันพหุนามข้างบนเลยนะคะ ก็คือกำลัง n เหมือนกันเลย อ่ะ อันนี้ครูน่าจะเขียนผิดเนาะ อ่ะ บวกสอง สอง n ได้ยังไง ครูขออภัย อ่ะ ไม่มีบวก ไม่มี n นะคะ ตรงนี้ กำลัง n เหมือนกันเลยเนาะ เพราะฉะนั้น บนมากกว่าล่างนะคะ ให้ตอบเป็นหาค่าไม่ได้ หรือลิมิตเข้าสู่ infinity ใช่ไหมคะ โอเค วิธีการจำก็บนน้อยกว่าล่าง วิธีการจำของครูบนน้อยกว่าล่างก็คืออย่างเช่น หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ มันตอบ ศูนย์จุดห้า เห็นไหม มันก็เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นมันเข้าใกล้ ศูนย์ ถ้าบนมากกว่าล่างอย่างเช่น สองส่วนหนึ่ง มันก็ตอบ สอง สามส่วนหนึ่ง มันก็ตอบ สาม มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเข้าใกล้ infinity นั่นเองเนาะ หรือใครจะจำวิธีไหนก็ได้ โอเค ใครจะจำว่าบนมากกว่าล่าง มันก็เยอะ บนเนี่ยมันเยอะ มันหารเลขน้อยๆ มันก็เลยไม่สิ้นสุด มันก็เลยมาก เยอะมากๆเลยประมาณนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ ต่อไป อันนี้นะคะ อ่ะ มันจะมีข้อสอบ โอเน็ต บ้างนะคะ อย่างเช่น ให้ เอ เอ็น เท่ากับ infinity ส่วน infin บวก infin โอ๊ย โทษ โทษค่ะ ให้ เอ เอ็น นะคะ เป็นลำดับหนึ่งนะคะ ซึ่ง infinity เนี่ย ก็คือ ลิมิตของ บี เอ็น infinity ตัวที่สองก็คือลิมิตของ ซี เอ็น นะคะ ลิมิตสองลิมิตเนี่ย เป็น infinity ทั้งคู่ เมื่อลิมิตที่เป็น infinity ทั้งคู่บวกกันจะได้เท่ากับ infinity โอเคเนาะ อ่ะ ถ้าลิมิตที่เป็นลบ infinity ทั้งคู่บวกกันจะได้เป็นลบ infinity โอเค ถ้าลิมิตที่เป็น infinity ทั้งคู่คูณกันจะได้ infinity แต่ข้อควรระวังนะคะ แต่ลิมิตที่เป็นตัวหนึ่งเป็น infinity ตัวหนึ่งเป็นลบ infinity จะไม่ได้เท่ากับศูนย์นะคะ ไม่ใช่ลบเจอบวกเหมือนกันตัดตัดนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่มีในนิยามนะคะ เราต้องจัดรูปก่อนนะคะ ค่อยนำไปพิจารณาอีกที จัดรูปอย่างเช่น ตัดทอน คูณไขว้หรืออะไรประมาณนี้ที่เราเคยทำเนาะ แบ่งแยกเศษส่วนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าลิมิตอันใดอันนึงเป็น infinity อันนึงเป็นลบ infinity ก็ไม่มีนะคะ ให้จัดรูปก่อน ตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบ infinity คูณลบ infinity ลบคูณลบเป็นบวก ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เท่ากับ infinity นะคะ ไม่ใช่นะ ไม่มีในนิยามนะคะ ต้องจัดรูปก่อน ค่อยนำไป take limit เข้านะคะ ไป take infinity เข้าอีกทีหนึ่ง infinity ส่วน infinity ก็ไม่มี แล้วก็ infinity ลบ infinity ไม่มี เพราะฉะนั้นมีแค่สามแบบนะคะ จำมานะคะ อ่ะมาดูแบบฝึกหัด เอ๊ะ ครูจะทำข้อไหนให้ดี ให้ดูดีนะ ถ้าทำนี่ก็เฉลยหมดเลยนะเนี่ย ครูหาก่อน ข้ออื่นนักเรียนน่าจะทำได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวครูเฉลยข้อแปดละกัน <laughs> อ่ะ ข้อแปดเนาะ สี่ เอ เอ็น เท่ากับ สี่ คูณ n บวก หนึ่ง ส่วนด้วย n นะคะ วิธีทำอ่ะ ทำยังไง ตัวนี้เราเก็บเอาไว้ก่อน สี่ เนาะ เก็บเอาไว้ก่อน แต่ที่หาได้ก็คือ n ส่วน n คือเลขชี้กำลังเนี่ยเท่ากันไหมคะ เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้น เลขชี้กำลังหน้าชี้กำลังเท่ากัน ให้ตอบเลขตรงไหนคะ หน้าเลขชี้กำลังเนาะ ตัวชี้กำลัง เพราะฉะนั้นข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ สี่ คูณกับ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง ส่วนหนึ่ง ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น สี่ คูณ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไป ครูทำข้อไหนให้ดูดีนะ มันก็มีแต่ข้อง่ายๆเนาะ อ่ะ ข้อเก้า ข้อเก้า หนึ่งส่วนแปด เขียนไว้เลยค่ะ หนึ่งส่วนแปด ตัวนี้ เราเขียนไว้เลยเนาะ ก็เศษ หนึ่งส่วนแปด คูณกับเรามาหาว่าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เลขชี้กำลังมันเป็นยังไงคะ ตัวหนึ่งเลขชี้กำลังสูงสุดข้างบนคือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ เลขหนึ่งข้างล่างเลขชี้กำลังสูงสุดคือเลขสาม ถ้าบนน้อยกว่าล่าง ตอบเข้าใกล้อะไรคะ ตอบตรงนี้เป็นเท่ากับ เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ อ่ะ บนน้อยกว่าล่างตอบเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นเศษ หนึ่งส่วนแปด คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ โอเคเนาะ ประมาณนี้อ่ะให้นักเรียนไปลองทำแบบฝึกหัดเอานะคะ ดูเลขชี้กำลังสูงสุดนะคะ ถ้าเป็นฟังก์ชันพหุนาม ถ้าเป็นฟังก์ชัน expo ก็ให้ดูที่ฐานที่เลขชี้กำลังมันเหมือนกัน ที่ตัวแปรมันเหมือนกัน โอเคเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ